สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุขุทุกคนมื้อนี้ไทบ้านหนึ่งเก้าเก้าสอง Channel นะครับ พาเขาป่า เขาป่าหาอัน หน่อไม้พี่น้องหาหน่อไม้หาหน่อไม้ ไปเบิ่งหน่อไม้ก่อนนี่ว่ามัน มันเคยออกครับผม ไปเบิ่งก่อนครับว่ามันสิมีบ่ เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันเลยครับผมมาลุ้นนำกันครับ นี่ครับหน่อไม้ก่อนนี่มีบ่น้อนี่ นี่หน่อไม้ก่อนนี่มันเคยออกนะครับผม เห็นแล้วหน่อหนึ่งพี่น้องเห็นแล้วหน่อหนึ่ง นี่ นี่ครับ นี่หน่อหนึ่งครับผม นี่เป็นทั้งหนึ่งกันนะครับนี่บ่ ยางเลาะเบิ่งกันนะพี่น้อง อ้าวมีว่านี่พี่น้องนี่ ตั้งตะมุติมิอยู่นี่พี่น้องเอ้ย โอ้ยซ้ำนี่ก็แกงอิ่มแล้วพี่น้องนี่ หน่อบักไงเลย นี่ นี่สองหน่อพี่น้องสองหน่อ สองหน่อพี่น้อง นี่หน่อหนึ่งพี่น้อง เดี๋ยวผมจะซับออกแล้วครับผมไม่ได้ซับหรอกครับนี่มีอีโต้นี่แหละ มีอีโต้นี่แหละฟันเลยพี่น้อง พอได้เอาไอ้ขากล้องมานะพี่น้องนะเดี๋ยวผมตัดแล้วผมสิถ่ายเบิ่งแค่นึงพี่น้อง นะครับเบิ่งนำกันพี่น้อง สับออกมาแล้ว นี่ ทำซีนอนนี่ก็แกงอิ่มแล้วพี่น้อง ปานออกนี้ได้บักหลายเลยเลยนี่ ฝนก็สิตกพี่น้องเอ้ย มืดฟ้ามัวดินมาข้างนอก ผมไปกันเด้อครับพี่น้อง ทำนี่แหละครับผม ทั้งร่มทั้งนี่มาแล้วครับมืดตื้อๆมาแล้ว พอกันไหมเด้อครับเด้อบ๊ายบายครับผมครับฝน ฝนกำลังมืดมาพี่น้อง มืดฟ้ามัวดินมาฝน ออกจากป่าน้ำใหม่เมื่อกี้พี่น้อง ทั้งลม ทั้งฝนนะครับเนาะ เขียวปัดมาเลยพี่น้องเอ้ย กำลังมาพี่น้องกำลังมา เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งต้นบักเมาตาบักเขียบพี่น้อง กำลังออกหน่วย ครับบักเมาตาบักเขียบต้นเก่าเลยพี่น้องดกขนาด นี่นะ อีลี่อยู่ ตำใส่ปูน้อยคือสีแซ่บพี่น้องนี่ เมาตาบักเขียบพี่น้อง บ่ได้แก่พี่น้องมันบ่ได้แก่ เพราะว่ามันบ่ได้เอาไปใส่รถนะครับมันก็เลยบ่ได้มันก็เลยบ่แก่นะครับเนาะ <laughs> คันเอาใจรถแกนะครับเนาะมันก็คือแกนะครับผม เฮ้ยครับผมนี่ อายะอีพี่น้อง นี่เหรอ สิหน่วยเต็มอยู่พี่น้องเอ้ย อันฝนกับจิมาพี่น้องอ่ะล่ม ล่มพุ่นอ่ะนี่แต่หน่วยมันเมา เห็นไหมครับขาวอ่านฟานนี่จะหน่วยเมาครับ พุ่น หน่วยเมาพี่น้อง ล่มฝนล่มฝนพี่น้องล่มฝน เมื่อได้ถ่ายคลิปอยู่นี่แหละเดี๋ยวฝนตกห้ามพี่น้อง ไปแล้วครับผมเอาไม้เบิ้งทำนี่นะครับผม เมาตาบักเขียบพี่น้อง เมาหน่อยนะครับเนาะโมเมนต์เมางี้เมาตาบักเขียบเมาขี่ม้าครับผม อันนี้นะครับผมไปแล้วครับบ๊ายบายครับผม